Wormy, wormies are my very favorite band. Yeah, yeah. Wormy, wormies make me wanna clap my hands.
ปรบมือ
Wormy, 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 wormies, wormy, wormies are my very favorite band.
ปรบมือ
ต้องขอบใจจริงๆที่พาเด็กๆไปดูเวอร์มี่นะฟลอย
วิลลี่คือเวอร์มี่คนโปรดของผม
<laughs> ไม่มีปัญหากรานี่พวกนี้ชอบเวอร์มี่
อ่าฮะโดยเฉพาะวิลลี่เวอร์มี่
วันนี้พวกเธอพยายามเกาะติดฟลอยเอาไว้นะ
ก็จะพาผมไปหาวิลลี่เวอร์มี่หลังเวทีใช่ไหมฟลอย
จะพยายามบัคและจะลองหาทางดู
bye bye เป็นเด็กดีนะ
Wormy, wormies are my very favorite band. Wormy, wormies make me wanna clap my hands. Oh, I love the wormy, wormies, wormy, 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 wormies, wormy, wormies are my very favorite band.
วันนี้เราจะไปพบวิลลี่เวอร์มี่หลังเวทีใช่ไหมฟลอย
จะพยายามบัค จะพยายาม
เรามาถึงกันแล้ว
โอ้โห ดูของพวกนี้สิ
Wormy Wormies are my very favorite band.
แดชชอบเวอร์มี่เย้
เชิญเลยค่ะ ขอให้สนุกนะคะ
ผมนั่งข้างๆได้ไหมครับลุงฟลอย
<laughs> โอ้ทำไมช่างน่ารักจังเลย
ขอบคุณนะ ลุงฟลอยก็เป็นคนน่ารักเหมือนกัน เขาสุดยอดเลย
อ่าฮะน่ารักด้วย
วิเศษที่สุด
ยิ่งใหญ่ด้วย
และเขาจะพาผมไปหลังเวทีเพื่อเจอวิลลี่เวอร์มี่ใช่ไหมลุงฟลอย
อ่าจะพยายามบัคจะพยายาม
งั้นสนุกกันตามสบาย <laughs> น่ารักกันทั้งนั้นเลย
<laughs> งั้นเหรอ
เอ้าจะพยายามจะพยายามถ้าปล่อยเป็นหน้าที่ฟลอยคงไม่มีวันได้ไปหลังเวที
เธอจะทำอะไรบ้าง
โลล่าเกรงว่าฉันคงต้องพยายามเข้าหลังเวทีด้วยตัวเองแล้ว
สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี คุณหนูหนูทั้งหลายเชิญพบกับวามี่
เฮ้ยวันนี้เราดีใจมากๆเลยคุณหนูหนู
และรับรองทุกคนจะต้องมีความสุขขอบคุณที่มาชมวามี่ในวันนี้
จะร้องเพลงกันแล้วพร้อมหรือยัง
ฉันไม่ชอบวอมมี่
เย้เย้
ไงซิลเวสเตอร์ถ้าไม่อยากดูเธอไม่ต้องดูก็ได้อะ
โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยอะ
เย้เย้
Wormy Wormies are my very favorite band. Wormy Wormies make me wanna clap my hands. Oh, I love the Wormy Wormies, Wormy, Wormy, Wormy.
ว้าวฟลอยผมชอบวอมมี่
Wormy Wormies are my very favorite band. Wormy Wormies make me want to clap my hands.
จะไปไหนเหรอบัค
เออหลังเวที